สวัสดีบรรดาญาติโยมทั้งหลาย เจ้าภาพภัตตาหารเพลวันจันทร์ก็ได้มาถวายเพลเช่นเคย หลายท่านก็ มาถวายภัตตาหารถวายเครื่องสังฆทาน ก็ที่ท่านทั้งหลาย ก็ได้ ถวายภัตตาหาร ถวายเครื่องสังฆทาน ทำคุณงามความดี ใครเป็นเหตุปัจจัย ก็ ความเลื่อมใส ศรัทธาในบุญคุณพระรัตนตรัย ก็ได้เราได้เชื่อในกรรมกฎแห่งกรรม นี่แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัย ทำให้เราทำคุณงามความดีทุกวัน ဒါမိမိတို့ရဲ့ဘဝနေ့စဉ်ဘဝမှာ ကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေ ပြုကြတယ်ဆိုတာကဘာကိုအရင်ခံတယ်လဲဆိုရင် ဘုရားတရားသံဃာရတနာတော်မြတ်သုံးပါးရဲ့ဂုဏ်တော်တွေကိုယုံကြည်တဲ့အတိုင်း ကံကံကျိုးကိုယုံကြည်တဲ့အားလျော်စွာပေါ့။ ဒါနေ့စဉ်နဲ့အမျှကုသိုလ်ကောင်းမှုဆိုတာပြုကြတာဖြစ်ပါတယ်။ เพราะอย่างนี้แหละพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสไว้ว่า มีอะไร มีธรรมะข้อไหน ถ้าจะตั้งมั่นอยู่ในหัวใจของตนจะเป็นสิ่งที่ดีและมีความสุข ก็คือศรัทธานั่นเอง เริ่มมาจากศรัทธา ในวันนี้โยมทั้งหลาย ก็ได้เข้าวัดเข้าวาทำคุณงามความดีถวายเครื่องสังฆทานภัตตาหารก็เพราะอะไร เพราะ ความเลื่อมใสศรัทธา เป็นเบื้องต้น เมื่อเรามีศรัทธา ความขยันหมั่นเพียรสติสมาธิปัญญาก็ติดตามมา နော်ယုံကြည်ဖို့တရားတရားရှိလာတဲ့အခါကျတော့ လုံ့လဝီရိယသတိသမာဓိပညာဆိုတာနောက်ကနေပြီးတော့လိုက်ပါလာကြပါတယ်။
ဒါကြောင့်ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကမိမိရဲ့နှလုံးသားမှာဘယ်တရားကိန်းတည်နေလို့ရှိရင်အကောင်းဆုံးဖြစ်ပါသလဲအချမ်းသာဆုံးဖြစ်ပါသလဲဆိုတဲ့နေရာမှာဘုရားကဘာဟောတာလဲယုံကြည်မှုတရားတရားတဲ့အဲ့ဒီယုံကြည်မှုတရားတရားမိမိတို့ရဲ့နှလုံးသားမှာကိန်းနေလို့ရှိရင်ကောင်းတာပဲလုပ်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကောင်းတဲ့အကျိုးတရားချမ်းသာမှုကိုဧကမုချရရှိနိုင်ပါတယ်။ความเลื่อมใสศรัทธาที่นี้ก็เราก็ต้องยกระดับให้มั่นคงเจริญยิ่งขึ้นพอศรัทธามันเสริมได้นะศรัทธามันเสริมได้ถ้าไม่พัฒนาไม่ยกระดับขึ้นเมื่อเกิดศรัทธาก็ทำคุณงามความดีไปเสริมศรัทธาก็ไปทำละก็ถ้ายกระดับศรัทธาของเราถึงแม้ว่าเราไม่ได้บรรลุมรรคผลนิพพานก็ตามทำให้ความเชื่อของเราเนี่ยมั่นคงในชาตินี้ก็เป็นไปได้ယုံကြည်မှုတရားတရားဆိုတာကအမြဲတမ်းမြင့်တင်ပေးနေရပါတယ်။မြင့်တင်ပေးမှုမှမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်ယုံကြည်မှုတရားတရားဆိုတာကအားနည်းတတ်ပါတယ်။ပျောက်ပျက်သွားနိုင်ပါတယ်တဲ့။ယုံကြည်တရားတရားမှမရှိတော့ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကုသိုလ်ကောင်းမှုလည်းဘာမှလုပ်တော့မှာမဟုတ်ပါဘူး။ဒါကြောင့်ယုံကြည်တရားတရားခိုင်မြဲအောင်တည်တံ့အောင်ရင့်ကျက်အောင်ဒါပြုလုပ်ပေးရတယ်တဲ့။မဂ်ဖိုလ်နိဗ္ဗာန်မရတော့မှာပဲယုံကြည်မှုတရားတရားကိုမြင့်တင်ပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အသိဉာဏ်ပညာနဲ့ယှဉ်တွဲပြီးတော့ရှိနေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီဘဝမှာခိုင်မြဲနိုင်တဲ့အခြေအနေအဆင့်အတန်းရှိနိုင်ပါတယ်။ความเชื่อศรัทธาของเรานี่ถ้าไม่ประกอบด้วยปัญญามันเสริมได้ถ้าประกอบด้วยปัญญาถึงแม้ว่าไม่ได้บรรลุมรรคผลนิพพานสำหรับชาตินี้มั่นคงถาวรแน่นอนพอเราเชื่อในกรรมกฎแห่งกรรมอย่างดีถามดูตัวเองก็ได้เรายังไม่ได้บรรลุมรรคผลนิพพานก็ตามถ้าท่านใดท่านหนึ่งที่พูดเก่งๆก็มาบอกเราว่าคนต้องเปลี่ยนศาสนานะถ้าเปลี่ยนศาสนาเขาจะให้ล้านหนึ่ง ล้านหนึ่งก็ไม่ต้องทำงานในชีวิตนี้แล้ว ถ้าศรัทธาของเราไม่ประกอบปัญญาจะรับล้านหนึ่งไป ก็เป็นศาสนาไปก็ได้ ก็ถามดูจิตใจตัวเองถ้ามีใครมา ใช้เอาล้านให้เปลี่ยนศาสนาเราจะเปลี่ยนศาสนาไหม ถามดูตัวตอบเองก็ได้ ถ้าให้กี่ไม่ใช่ล้านให้10 ล้านก็เราไม่เปลี่ยนแล้วชาตินี้ก็แสดงว่าศรัทธาของเราเนี่ยมั่นคง ถาวร ယုံကြည်မှုတရားမြဲတယ်မမြဲဘူးဆိုတာ ပညာနဲ့ယှဉ်တွဲနေလို့ဆိုတော့မြဲတတ်ပါတယ်။ဆိုကြပါစို့ ဒီပြသာသနာက ဆရာတယောက်က ကနေပြီးတော့မိမိတို့ကိုတန်းပေးမယ်ပေါ့။ဒေါ်လာတန်းပေးလို့ရှိရင်ပေးမယ်တဲ့။အဲ့တော့သာသနာပြောင်းရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် ဘယ်နေမနေနေမလဲကိုကိုမေးကြည့်လို့ရပါတယ်။တတလောက်ရတယ်ဆိုတော့ဒီဘဝမှာအလုပ်မလုပ်ပဲနဲ့နေထိုင်လို့ရနေပါပြီ။အဲ့တော့တရားတရားကမခိုင်မြဲဘူးဆိုရင်တော့ဒါလက်ခံမှာသိကြပါတယ်။တတမဆိုတာနဲ့ကာဆုတစီပေးတာတော့မှပဲအဲ့ဒါတိမြသာသနာပါသွားတာတပုံကြီးရှိပါတယ်။အဲ့တော့ယုံကြည်တရားတရားပညာနဲ့ယှဉ်တဲ့တရားတရားရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များမှာတတမကဆယ်တမ်းပဲပေးပေးဘယ်တော့မှသာသနာမပြောင်းဘူး။အဲ့ဒါဆိုလိုတာကယုံကြည်မှုတရားတရားဒီဘဝမှာခိုင်မြဲတဲ့အဆင့်ရှိနေပြီ။คิดดูก็แล้วกัน ศาสนาเรานี่เราเปิดประตูวัดอยู่เสมอใครจะเข้าใครจะออกก็เราอนุญาตให้เข้าได้ออกได้ เราไม่ตามไปเคาะประตูใคร นะ ก็บางศาสนาก็ตามจนถึงบ้านนั่นแหละ นะเพื่อจะเข้าศาสนาของเขา บางท่านไม่เดาให้ล้านหนึ่งแล้ว ให้ รถ เก่าแก่คันหนึ่งก็เปลี่ยนศาสนาไปก็ยังมี ใช่ไหม ให้ iPad เครื่องหนึ่งก็เปลี่ยนศาสนาไปก็มี คงได้ยินได้เห็นคงนึกภาพได้นั่นแหละ ก็ให้เสื้อผ้าไปให้อาหารไป ก็ลาก เข้าไปศาสนาเขาก็ไป ก็แสดงว่าศรัทธาไม่ประกอบด้วยปัญญา ก็เสริมศาสนาเสริมเปลี่ยนศาสนาได้ ก็พวกเราทั้งหลายก็ถามดูตัวเองศรัทธาของเราอยู่ระดับไหนสำหรับชาตินี้มั่นคงหรือไม่ ลองคิดดูคนอื่นจะให้เราล้านหนึ่งเราจะเปลี่ยนศาสนาไหมถ้าว่าไม่ใช่ล้าน10 ล้านก็ไม่เปลี่ยนแสดงว่าใช้ได้แล้ว ทำไมศรัทธาสำคัญที่นี้ พระพุทธเจ้าแสดงธรรมไว้ในอินทรีย์ห้าประการ พละห้าประการก็เริ่มศรัทธานั่นแหละ เริ่มจากศรัทธา เมื่อมีศรัทธาความขยันหมั่นเพียรก็ติดตามมาสติสมาธิปัญญาก็ติดตามมาเพราะฉะนั้นศรัทธาเป็นหลัก ถามดูตัวเองก็ได้ทุกวันทุกวันตื่นขึ้นมาจนเข้านอน ผู้มีศรัทธานี่ทำอะไรบ้าง มีอะไรมากมายจะทำคุณงามความดี นะแล้วก็กราบพระบ้างสมาทานศีลบ้างสวดมนต์บ้าง เจริญเมตตาภาวนาบ้างนั่งสมาธิบ้าง ก็ทำคุณงามความดีมากมายโดยกายโดยวาจาโดยจิตใจผู้มีศรัทธา ผู้ที่ไม่เคยมีศรัทธาเป็นไงบ้าง ตื่นขึ้นมาจะเข้านอนไม่ได้ทำความดีอะไรสักอย่างหนึ่งเลย แสดงว่าขาดศรัทธา อย่างนี้เราก็เห็นได้ มองดูตัวเองก็ได้มองดูในครอบครัวของเราก็ได้ ตราเดีย สนะ ปาจปีจีตะเลสนะ ตราเดียရှိမှသာလျှင် လုံ့လဝီရိယသတိသမာဓိပညာဆိုတာနောက်ကလိုက်လာမှာဖြစ်ပါတယ်။သဒ္ဓါတရားမရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြတော့ဘယ်နေနေတယ်လဲဆိုတော့ အိပ်ရာထချိန်ကစပြီးတော့အိပ်ရာဝင်တဲ့အချိန်ထိ ဘာကုသိုလ်ကောင်းမှုမှ မပြုလုပ်ဘဲနဲ့အချိန်တွေကုန်လွန်သွားတဲ့ အခြေအနေတွေရှိတတ်ပါတယ်။သဒ္ဓါတရားရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များမှာအိပ်ရာထချိန်ကစပြီးတော့အိပ်ရာဝင်တဲ့အချိန်ထိ လုပ်စရာကုသိုလ်တရားတွေမြောက်များစွာရှိနေပါတယ်။လုပ်လေလုပ်နေပါတယ်။ဘုရားရှိခိုးမယ်။ငါးပါးသီလရှစ်ပါးသီလခံယူဆောက်တည်မယ်။ပရိတရားပဋ္ဌာန်ရရွတ်ဖတ်တရစေမယ်။မေတ္တာပို့မယ်အမျှဝေမယ်။တရားထိုင်မယ်။အဲ့တော့ကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေကိုယ်အားဖြင့်သော်၎င်းနှုတ်အားဖြင့်သော်၎င်းစိတ်အားဖြင့်သော်၎င်း အမြဲတမ်းရပြီးတော့နေပါတယ်ပြုလုပ်ပြီးတော့နေပါတယ်။အဲယုံကြည်မှုသဒ္ဓါတရားရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဘဝတန်ဖိုးနေ့တိုင်းတိုးပြီးတော့နေပါတယ်။ผู้ที่มีศรัทธานี่จะมีกำไรชีวิต คุณค่าของชีวิตมันจะเพิ่มขึ้นมากขึ้นทุกวันทุกวัน นะเพราะเรามีศรัทธานี่แหละ เราไม่ขี้เกียจ เนี่ยนะขี้เกียจก็คือพอขาดศรัทธาความขยันหมั่นเพียรก็ไปแล้ว เมื่อมีศรัทธาเราก็ มีอวัยวะกายสมบูรณ์ใช้กายก็เป็นบุญเป็นกุศลใช้วาจาก็เป็นบุญเป็นกุศลใช้จิตก็เป็นบุญเป็นกุศล นั่นแหละนะยอมเป็นมหาบุญมหากุศล เมื่อสร้างคุณงามความเป็นมหาบุญมหากุศลจะได้อะไรบ้าง ตามธรรมชาติของธรรมตามธรรมชาติของกรรม ยอมได้รับอานิสงส์ประโยชน์ที่ดียอมมีความสุขแน่นอน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงแสดงไว้ว่าผู้มีศรัทธา อยู่ในดวงจิตดวงใจของตน ผู้นั้น ยอมได้มีความสุข พยายามทั้งหลายมาวัด เกิดจิตใจมีความสุขอย่างไรก็ดีใจ เราได้ทำบุญทำทาน นะก็ดีใจไปวัดไปวาก็ดีใจได้นั่งสมาธิก็ดีใจรักษาศีลธรรมก็ดีใจฟังเทศน์ฟังธรรมก็ดีใจ แม้แต่กลับบ้านไปก็นึกภาพ ที่เรามีโอกาสครอบครัวของเราเข้าวัดเข้าวาทำคุณงามความดีด้วยกัน ก็คิดถึงภาพก็ ปลื้มใจดีใจ เห็นไหมไม่ต้องคอยชาติหน้า ผลประโยชน์ได้เราอากาลิโก ได้ผลทันทีได้ผลทันตาในปัจจุบัน ชาตินี้วันนี้เดี๋ยวนี้ นี่แหละผู้มีศรัทธาให้เกิดความสุข ယုံကြည်မှုတရားရရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များမှာစဉ်းစားကြည့်ပါတဲ့ ဒီအားလုံးတော်ဒကာဒကာမများကျောင်းတော်လာတဲ့အခါမှာ စောနေစက္ကလှူဒါနဲ့တန်ဃာဒါနလှူဒါန်းကြတယ်ငါးပါးလေးလာခံယူဆောက်တည်ကြတယ်တရားထိုင်ကြတယ်တရားနာကြတယ် စိတ်ထဲမှာဘယ်လိုခံစားရသလဲဆိုတော့ ဝမ်းသာပီတိဖြစ်ကြတယ်စိတ်ထဲမှာချမ်းသာလို့ အဲ့ဒါ သဒ္ဓါတရားရှိရင်အခြေခံပြီးတော့ကုသိုလ်ကောင်းမှုလုပ်ရတဲ့အခါမှာကောင်းတဲ့အကျိုးတရားတွေရရှိပြီးတော့စိတ်ချမ်းသာမှုကိုနောင်ဘဝတည်းမဆောင်ပါဘူးတဲ့ဒီနေ့ဒီရက်ဒီချင်းကာလချက်ချင်းခဏဆိုသလို တစိရဲ့ချမ်းသာမှုဆိုတော့ရကြပါတယ်ဒါ ယုံကြည်မှုသဒ္ဓါတရားရဲ့ စွမ်းအင်အာနိသင်ကြောင့်ပေါ့နှလုံးသားထဲမှာကိန်းတဲ့အတွက်ကြောင့် ဘဝတန်ဖိုးတွေတိုးပြီးတော့နေပါတယ်အဲဒီနေ့ ความเชื่อศรัทธาของเราให้มั่นคง ไม่ใช่เฉพาะชาตินี้ นะทุกภพทุกชาติให้มั่นคงตลอดไปต้องทำอะไรทีนี้ เราก็ต้องปฏิบัติธรรม ถ้าปฏิบัติธรรมบรรลุธรรมไป ผู้นั้น จะตายไปกี่ชาติก็ตาม ความเชื่อศรัทธานิยมมั่นคงตลอด จนบรรลุเป็นพระอรหันต์เข้าสู่พระนิพพาน แต่เราก็ต้องยกระดับศรัทธาของเรา ชาตินี้ให้มั่นคง อย่าเพิ่งพอใจเฉพาะ ศรัทธาจะมั่นคงเฉพาะชาตินี้ชาติต่อต่อไปมันก็ไม่แน่หรอก ก็เพื่อให้แน่ใจเราก็ต้องปฏิบัติ ถ้าใครปฏิบัติบรรลุมรรคผลนิพพานไป ย่อมมีศรัทธาที่มั่นคงถ้าได้ศรัทธามั่นคงเราก็ทำคุณงามความดีตลอด ถ้าได้ทำคุณงามความดีตลอดผลประโยชน์ก็ย่อมเกิดขึ้นทั้งชาตินี้และชาติหน้าทั้งทางโลกและทางธรรม เพราะฉะนั้นให้ท่านทั้งหลาย ให้มี ศรัทธาความเชื่อใน บุญคุณพระรัตนตรัยเชื่อในกรรมคุณแห่งกรรมพยายามทำคุณงามความดี ให้ศรัทธาที่มั่นคงศรัทธาก็ต้องประกอบด้วยปัญญาด้วย ปัญญาประกอบด้วย มหากุศลปัญญา ก็ได้ผล เฉพาะชาตินี้ถ้าว่า ประกอบด้วยโลกุตระปัญญา อันนี้ศรัทธาจะมั่นคงทุกภพทุกชาติไม่ใช่เฉพาะได้มีความสุขทางโลกอย่างเดียว ยอมได้มีความสุขทางธรรม ก็จนถึงพระสุขพระนิพพานได้ท่านทั้งหลาย ยกระดับศรัทธาของเราเจริญก้าวหน้า ให้มีความขยันหมั่นเพียรติดตามไปด้วย ให้ประกอบด้วยปัญญาเสมอให้ท่านทั้งหลายให้มีความสุขกายสุขใจ โชคดีมีชัยโชคดีตลอดไปต้องการปรารถนาสิ่งใดสมความปรารถนา ให้มีดวงตาเห็นธรรมกันทุกๆท่านเถิด မိမိတို့ယုံကြည်မှုတရားကို အားကောင်းတဲ့ကောက်အောင်လုပ်ရပါလိမ့်မယ်။ပညာနဲ့ယှဉ်ပြီးတော့နေတဲ့တရားတရားဆိုဒီဘဝမှာခိုင်မြဲမှုရှိပါတယ်။ဒီဘဝတခိုင်မြဲပဲအနောင်ဘဝဆိုတာကမသေချာသေးပါဘူး။နောင်ဘဝမှာတရားတရားဆိုတော့ပြောင်းနိုင်သေးတယ်။အဲ့တော့ဘဝဆယ်တိုင်းယုံကြည်မှုတရားတရားခိုင်မြဲပါလို့ရတယ်လေဆိုတော့ ဒီတရားဘာဝနာတွေပွားများအားထုတ်လို့တမက်တဖို့တရားသွားကြမယ်ဆိုလို့ရှိရင်မိမိယုံကြည်မှုတရားတရားဆိုတာဒီဘဝတည်းမကဘဝဆက်တိုင်းဆက်တိုင်းရဟန္တာဖြစ်ပြီးတော့နိဗ္ဗာန်ကိုဝင်စံတဲ့အတိုင်အောင်ပေါ့ယုံကြည်မှုတရားတရားခိုင်မြဲပြီးတော့နေပါလိမ့်မယ်တဲ့။ဒါကြောင့်မို့လို့ဒီယုံကြည်မှုတရားတရားခြေပြုပြီးတော့ ကုသိုလ်ကောင်းတွေပြုကြသလိုကောင်းတဲ့အကျိုးတရားတွေဧကမောချရမှာပဲ။အဲ့တော့ ဒီလောကီပညာနဲ့ပဲယှဉ်တွဲပြီးတော့ရှိတဲ့သဒ္ဓါတရားဆိုတော့ဒီဘဝတင်ပဲဒါကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေပြုပြီးတော့အကျိုးတရားခံစားရတယ်လို့ပေါ့။လောကီအကျိုးတရားလောကီချမ်းသာပဲရမှာပဲ။အဲတကယ်လို့ဝိပဿနာတရားတွေပွားများအားထုတ်လို့တမဲ့တဖို့လောကုတ္တရာပညာရသွားကြမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တဲ့လောကီချမ်းသာတွေမကနော်ဒီနိဗ္ဗာန်ချမ်းသာတိုင်အောင်ရရှိနိုင်ပါတယ်။ဒါကြောင့်မို့လို့ယုံကြည်မှုတရားကိုအစဉ်တမြင့်တဲ့မြင့်အောင်ခိုင်မြဲတဲ့ခိုင်မြဲအောင်ကျင့်ကြံကြိုးအားထုတ်နိုင်ပြီးတော့ကလောကီဆိုတဲ့ချမ်းသာတွေမကလောကုတ္တရာချမ်းသာဆိုတဲ့အမြတ်ဆုံးချမ်းသာနိဗ္ဗာန်တချမ်းသာမြတ်ကိုကိုယ်စီကိုယ်ငှရယူခံစားနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ต่อไปจะได้กวดนำรับพรกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังสพเพสังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันทุปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สุขีติกายุโกภวะ อภิวาทนา นิจังวุฒาปจายโนจัตตาโอธัมมาวัฏ อายุวันโนสุขัง ปาลังภวตุสัพพมังคลัง สัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนะสดาโสที ภวันตุเต ขอเชิญไปรับประทานอาหารให้เป็นยาให้เป็นสิริมงคลนะ ท่านเยอะๆ